ครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณมากนะครับที่เต็มที่เพลงเมื่อกี้ถึงแม้จะมีจุดสะดุดบ้าง นะ ที่ไม่พูดเนี่ย คือหายใจด้วย แล้วก็ตื้นตันใจอยู่นะ นะฮะ วันนี้ก็ อยากจะบอกว่าดีใจมากนะฮะดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงนะฮะได้มาสร้างความสุขกับทุกคนนะฮะมีความสุขมากถึงแม้ว่าจะเหนื่อยก็ตามนะฮะ มีความสุขไหมครับวันนี้ นะฮะวันนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับ Family Mart นะครับ ขอบคุณร้านสะดวกซื้อ Family Mart นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับชาอูหลงนะครับ T Plus นะครับที่เป็นผู้สร้างงานนี้ให้เราได้มาเจอกันในวันนี้เนาะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ร้านสะดวกซื้อ Family Mart อร่อยด้วยกันทุกเวลาครับ จำได้ นะฮะวันนี้ก็ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับริทในวันนี้นะครับ แต่ความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะยังมีแขกเซอร์ไพรส์รอเราอยู่นะฮะวันนี้ริทขอส่งท้ายกับเพลงนี้แล้วกันนะฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปฮะ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ถึงความรักเป็นวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากหยุดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทางก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง บอกเวลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันคล้ายๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มลาด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนไม่ห่าง เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชื่อจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากหยุดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง บอกเวลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันคล้ายๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานของเราในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานของเราในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งค ขอให้จดจำตลอดไป No ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย